อะไรอ่ะ เอาไอติมรสอะไร
เอาไอติม เอารสวานิลา เอาใส่ถ้วยดีกว่ามีเปล่า เอาข้าวเหนียวด้วยนะ
ข้าวเหนียวไม่มี
ไปขอข้าวเหนียวตรงนู้นมา
อ๋อเออใช่ได้ได้
เอาข้าวเหนียวแล้วก็ราดราดช็อกโกแลตด้วยนะ โอเค
ไม่ใช่ข้าวเหนียวม่วง
ไม่ใช่ข้าวเหนียวมะม่วงสิ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรานี่ เดียน่าค่ะ ดูความวุ่นวาย ของงานวันเกิดวายุวตะ แบบไลฟ์อันนิดหน่อย พี่พีพี อุ้ย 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 คนหนึ่งจังเข้ามา Happy Birthday วายุวตะ เด็กเต็มไปหมด จริงก็คืองานเขาคือใหญ่มากทุกคนมีข้างหน้าด้วย เนี่ย ให้ดู โอ้โห เป็นไง วายุวาตะ turn five years old นี่มามี อันนี้ไอวาค่ะ เฮ้ยไอวาใจเย็นลูก ไอวา ไอวามาขอพี่เขาให้เล่น ขอบคุณพี่เขาด้วยค่ะขอบคุณค่ะ พี่บอกว่าดูเด็กเด็กๆปลอบใจก่อน ปลอบใจที่ไม่ถูกหวยใช่ไหม <laughs> ไม่เฉียวเลยเนอะวันนี้แหมพลาดไปเลยอุตส่าห์จุดธูปจุดเทียน ขอบคุณคุณณัฐานะครับส่งดาวมาห้าสิบดวง อุ้ยอุ้ยอุ้ยอาจารย์อาจารย์ เจ็บมากตกใจเฉยๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เจ็บไม่เจ็บลูก นั่งนั่งนั่งต้องประคองเขาก่อนอึ๊บ อ่าเอาไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ตรงนี้นี่ เดี๋ยวเราเป่าเค้กกันนะ
ได้เป่าเค้กนี่ไลฟ์อยู่
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมไลฟ์นะคะวันนี้ค่ะ วันนี้มาในธีมของกวางน้อยนะคะ
นั่นแหละโอเค นั่นเจ้าของวันเกิด
ดู
ได้ครับ ได้ได้เลยโอ้ยคุณนิชาพัฒน์บอกว่าให้รถถังบางนาแข็งแกร่งมากส่งมาห้าร้อยดวงเลย ที่เราบอกว่างวดต่อไปยังมีหวัง แฟนแฟนถือแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกับ กับน้องมีคนขอถ่ายรูปเรา
อ่าข้าวก็ต้องป้อนไลฟ์ก็ต้องไลฟ์เด้อ อ่าลูกชายฉันเล่นอยู่ใต้บันได แม่ น้องพีมากินข้าวลูก หนูตักเองหนูตักเองตักเองมามีมามีใส่ช้อนมาให้ละกินข้าวเอง เก่งมากเกิด ระวังหัวนะ บอกหลายทีแล้วนะลูกระวังหัวนะครับ อ่ะพี่ธีพี่ธีตักเข้าปากเอง พี่ธีครับ พี่ธีครับตักเข้าปากเองลูกนี่นี่นี่มันมีไม่มีมือลูกหนูตักเอง เก่งมาก
อันนี้ลูกเรานี่หว่า วันนี้มันเกิดใครมันเกิดวายุวัตตะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรพังมีอะไรพัง เราไปดูลายอาหารกัน อ่ะตักได้ยังไอ้ลุงโอ้ต้องใช้ไฟส่องเลยเหรอ
ดูดิ จริงๆมันก็ไม่ต้องใช้หรอก
มันมืดเลย
แต่ว่า แต่รู้เป็นหิ่งห้อยไงวันเนี้ย แต่งตัวเป็นหิ่งห้อย อุ้ยมันแข็งกว่าเดิมอีกอ่ะพี่สนใจตักกัน
พี่ตักเองอ่ะอ่ะมา พี่ตักเอง อ่ะ
มามา
อันนี้พี่ไลฟ์อยู่
เอาละค่ะ เป็นพ่อค้าไอติมไผ่ทองที่
ไม่เอาไม่พูดแบรนด์สิ
อ๋อ ลืม
แต่ไม่พูดแบรนด์นะ
ไอติมสีเขียว <laughs> เราต้องพูดเราต้องพูดไอติมต้นไม้
เออไอไอติมต้นไม้ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับผมรับแบรนด์จะเป็นเส้นเป็นเส้นอะไร
ใช่ค่ะ นู่นนู่นอยู่นู่นอยู่นู่นพี่พิมที่มีข้าวเหนียวสามสี นี่นะคะทุกคนดูไอติม
โอเค
โอ้โห
โอเคแล้วมั้งสองสอง ขอบคุณครับอันนั้นราดด้วยช็อกโกแลตนิดนึง นะ
อือหือของแท้
บอสกินล็อบบี้อะไรอย่างนี้รับหมดนะครับ รับหมดถ้าอยากให้โฆษณา ไอติมครีโมรับหมดวอรับ
ใช
รับห่มดครับ thank you ป่ะอ่ะแต่ลุงต้องเปิดประตูให้พี่ละ <laughs> ขอบคุณครับ ดูดีไหมล่ะ ที่รักเราสั่งมาให้เธอ งั้นเรากินกันก่อนละกัน <laughs> อุ้ย <laughs> โทษค่ะ
น้องพี่หยุดหยุดหยุด
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนหน่อยจุ๊บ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 ทุกคนหน่อย อยากลงละ เบียร์หน้า ลูกหมอเบียร์ น้องพีอะไรมีใครน้องพีเป็นอะไรอีกละ ข้างนอกนู่นทุกคนมันมีบ้านใหญ่ๆเลยเป็นบ้านกระโดด สุดยอดมาก แล้วมีสวนสัตว์ด้วยนะที่นี่ ติดตามดูแล้วกันนะครับเราถ่ายมาเป็น episode เลยสำหรับลงวันศุกร์นี้ใน Beam Oil Channel อ้าว Star Party ขึ้นมาขึ้นอะไรตอนนี้ <laughs> ทุกคนครับยังอยากส่งดาวไหมมันจะเป็นแบบว่า ถ้าเผื่อเราสามารถทำได้ เราจะได้ Star Party สองครั้งเลยนะครับภายในวันนี้ จริงเพราะว่าเมื่อตอนกลางวันเราได้ไปแล้วทีหนึ่ง อยากส่งดาวให้เราส่งตอนนี้ได้นะครับผมทุกคน อ่ะกินไอติมไหม ตัก <laughs> ป้อนเราแล้วกัน ตักป้อนให้เราหน่อย มาแล้วครับคนแรกคุณวิภาสิบดวงครับผม เหลืออีกสี่นาที กับการทำ Star Party ครั้งที่สองเราจะทำได้ไหม มาแล้วมาแล้วครับคุณโดน่าครับห้าสิบดวง คุณนิชาพัฒน์จัดไปค่ะพ่อพ่อส่งมาห้าร้อยดวงเย้เฮ้ยมีสิทธิ์ได้สามนาทีสี่สิบวิ
อ้าวมีรสช็อกโกแลตไหม
นี่
สตรอเบอรี่ก็มีใช่ไหม
ไม่มี คนบอกเต็มบ้านไปหมด มาครับ Star Party สามนาทีครับผมตอนนี้
เราจะไม่มีวัน
น่าจะขายประมาณ เป็นครึ่งหนึ่งครึ่งทาง
กันเรามาถ่ายรูปครอบครัว
ได้ถ่ายรูปครอบครัวถ่ายรูปครอบครัว
อันยาวอ่ะ เธอถ่ายอะไรทำไมถ่ายอันยาวงี้อ่ะ
คุณสิรินทร์ส่งมาพันดวงอ่าเราได้ Star Party เลยขอบคุณมากครับผม โอ้โหวันนี้เราทำได้สองรอบเลย so cool ทุกคนเจ๋งมาก
เนี่ยซ้อนกันซ้อนไปซ้อนมา
คุณแจ็คส่งมาหนึ่งร้อยดวงขอบคุณนะครับ คุณส้มจีนเก้าสิบเก้าดวงคุณบุษกรเก้าสิบเก้าดวง คุณแจ็คหนึ่งร้อยดวงคุณสิรินทร์เมื่อกี้นะครับที่บอกไปพันดวง คุณพลอยเก้าสิบเก้าดวง คุณจิบี้ คุณธนิชาห้าสิบดวงคุณสิรินทร์อ้าวโหส่งมาหลายรอบเลย หุย โหท่าลูก
เห็นตากล้องไหมคะเห็นตากล้อง เห็นตากล้องไม่ได้เลยค่ะนี่
ข้างล่างมันมีไอ้นี่ด้วยนะข้าวเหนียวด้วยนะเราให้เขาใส่ข้าวเหนียวมาข้างล่าง โอ้ เซ็กซี่อ่ะลูก sexy star เหรอลูก โอ้ โอ้โห
เธอเธอต้องลงมา
เค้กเค้ก คุณธนิชาห้าสิบดวงอ่าขอบคุณนะครับทุกคนที่ส่งดาวมาวันนี้เราทำ Star Party สำเร็จสองครั้งเลยอ่ะ ขอบคุณมากๆครับผม
สนุกไหม สนุกไหม ลงไปเล่นกับเด็กไปไปสนุกไหมเราอ่ะหลังจะโยกแม่
พี่ธี
ว่าย น้องพี
ทุกคนดูเอ้ย เดี๋ยวโดนน้องลูกนอนน้องนอนนอนอยู่นี่
น้องนอนชมวิวเนี่ย
น้องนอน
น้องเพลิดเพลินไปอ่ะ ดูสิดูท่า
ไปดูท่านอน
สบายอุรามากเลยค่ะ ไม่เอาเราเราไปตรงนั้นไม่ได้เอาแล้ว
เดินยังไม่แข็งเลย จะเล่น นี่
ถามพี่นุ้ย
ระวังลูกเดี๋ยวลูก ดีๆนะวันนี้พี่ธีเขา happy มากเลยนะ ไอวา โอ้ระวังระวัง วันเกิดใครครับวันนี้มันเกิดวายุวาตะนะครับ เฮ้ยระวังระวัง คุณนี้นะครับบอกว่า ชมจากสิงคโปร์ค่ะดูทุกวันเลย แกมเรานี่มันเยอะจริงๆนะ
อะไรลูก อะไร
เออ
ขอเชิญครอบครัวของเรามาทำการถ่ายรูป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 
โอเค
ขอเชิญทุกคน ลุกขึ้นมา
แล้วหนีทำไมเนี่ย
หืม ไงนะ
แล้วหนีทำไมเนี่ย
นำทาง ผมเป็นแฟนคลับอยู่ที่ฮ่องกงโอ้โห มีจากฮ่องกงมีจาก สิงคโปร์ อ่า แมวเข้าป่าไปลูกหืม วุ่นวายกัน
เนี่ยน่าดูกันแหละ
สวัสดีครับเราถูกหวยน้องพีด้วยเราถูกรางวัลที่สี่ มีคนถูกหวยรางวัลที่สี่น้องพี
อ๋อ ข้างหน้าเธอคือสามสามสามใช่ไหม
หืม
สามสามสามแล้วก็แปดศูนย์สองไงตอนที่สี่
คุณสุคุณสุปราณปานี
โพสมาให้ดู ไม่แบบนี้นะ
บอกว่าเดี๋ยวจะไปทำบุญให้น้องบิ๊กดีแล้วครับ ยินดีด้วยนะยินดีด้วยทำบุญให้บิ๊กด้วย คุณมิกกี้บอกว่าดูจากเกาหลีค่ะ คุณหมูน้อยบอกว่าดูจากเชียงใหม่ อ่ะ อันนี้เราวันเกิดวายุวตะนะครับ นี่คือเค้ก มีกี่ก้อนเนี่ยเค้ก
จริงๆมีเค้กอีกก้อนนึงแต่ว่าอีกครึ่งชั่วโมงถึงก็เลยคิดว่าไม่รอแล้ว
ครับ เอามาให้พ่อทำไมอ่ะ <laughs> อะไรของหนูลูก คุณสุกัญญาบอกเป็นแฟนคลับจากเกาหลีโอ้วันนี้เรามีแฟนคลับจากต่างชาติเยอะเลย มองหน้าแบบ ทำอะไรอ่ะมาหยิบลูกโป่งฉันได้ยังไงอ่ะ ลูกโป่งฉันอยู่ไหนอ่ะ บอกดูจากหนองบัวลำพูค่ะดูจากกัมพูชา อุ้ย อะไรอ่ะ โอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปครอบครัวกันดีกว่า มีคนบอกดูจากอังกฤษค่ะโหวันนี้ดูจากรอบโลกเลย มีใครไกลกว่านี้ไหม ดูจากตราด อันนี้เหงาก่อน
อ่ะผัดมือแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ อัญญา วันเกิดใครคะพ่อพ่อวันนี้เป็น ฉลองวันเกิดยูตาแต่จริงๆเขาไม่ได้เกิดวันนี้เขาเกิดวันที่สิบสองแต่ว่านัดเป็นวันนี้เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดเนาะ ทุกคนก็จะได้มาร่วมงานกันได้เราไปดูโต๊ะเค้กกันดีกว่าโต๊ะเค้ก โอ้โห
ค่ะรู้แล้วค่ะ โอเคค่ะทุกคนขอเชิญครอบครัวนะคะตันจราลักษณ์นะคะใครที่นามสกุลตันจราลักษณ์นะคะรู้ตัวแล้วก็เดินมาตรงนี้นะคะจะถ่ายรูปครอบครัวนะคะ ใครรู้ตัวว่านามสกุลตันจราลักษณ์กับวิริยาเมตตากุลนะคะกรุณาเดินตรงมาที่บอร์ดมังกรนะคะขอเรียนเชิญนะคะ กลับแล้วเหรอเดี๋ยวจะเป่าเทียนก่อนสิกำลังจะเป่าเทียนแล้วนะใช่รอสักครู่ ขอเชิญใครก็ตามที่นามสกุลตันจราลักษณ์ใครรู้ตัวว่านามสกุลตันจราลักษณ์
คุณเขยไทยสะใภ้เลียนและสะใภ้เลียนขอโทษทีค่ะ
ก็ตรงเดินมานะคะ
เอ๊ะหรือว่าฉันอ่านถูกแล้วจากอิตาลีนะคะ
ใครรู้ตัวว่านามสกุลตันจราลักษณ์นะคะ
คุณกาญจนาบอกว่าจากเกาะสมุย
เดินมานะคะ
คุณอานดูจากพัทลุง ไอวาห้ามจับนะ
แล้วนามสกุลวิริยาเมตตากุลนะคะขออนุญาตนะคะตาตาหนูเห็นตาตาอยู่ตรงนั้นนะลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยตาตา
บีมบีมบีมเดี๋ยวเขาจับเค้กบีม
ยายยายมาเร็วทุกคนขอให้รีบนะคะเพราะตอนนี้รถสวนกันข้างหน้าไม่ได้นะคะขออนุญาตรีบนะคะใครนามสกุลตันจราลักษณ์วิริยาเมตตากุลนะคะเดินมาข้างหน้าเดี๋ยวนี้เลยนะคะ
คุณมณี คุณมณีรัตน์นะคะดูจากศรีสะเกษ คุณก้อยดูจากสวีเดนนะคะ มีคุณ
เหมือนงานฝังลูกนิมิตเลยอ่ะ
มาค่ะขอเชิญเรียนเชิญทุกท่านนะคะ
มีคุณอะไรไม่รู้ว่าจากประเทศลาวนะคะสบายดีค่ะ
ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ มาเซ็ตตัวที่บริเวณตรงนี้นะคะ
คุณสิริมาดูจากลำปาง เด็กๆ happy มากน้องพีไอติมไอติมแท่งที่สองแล้วน้องพี
มาเลยค่ะโอเค
คุณเคจีเจสสิก้าดูจากกรุงเทพค่ะคุณลูกปลาดูจากลพบุรีคุณ เจนนี่ดูจากเชียงรายนะคะ
มาค่ะทุกคนค่ะขออนุญาตนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการ
คุณ คุณอะไรอ่ะคุณเคทาริยาเหรอแขทแขทาริยาดูจากหาดใหญ่นะคะคุณปราณีดูจากเชียงใหม่คุณออมนะคะดูจากนิวซีแลนด์ คุณชาแนลดูจาก阿拉สก้าค่ะโอ้โห
อ่ะ
มาจากทั่วโลกจริง
อ่ะ
ยังยังลูกยัง
มาแล้ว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 
อ่ะพี่ออยพี่ออยแลกกันเถอะโบแลกกันเถอะ ไรนะอันนี้
เช็ดมือก่อนลูกเช็ดมือเช็ดปากก่อน
เปิดประตูได้แล้ว
มองกล้องกลางจ้า
ก็นะครับ
มองกล้องนี้นะมองกล้องนี้นะ
มองกล้องนี้กันนะครับเดี๋ยวพร้อมยัง มองกล้องนี้หน่อยโอเคมองกล้องนี้จ้าหนึ่งสองหนึ่งสองเฮหน่อยเฮหน่อยเฮหน่อย
เฮ้หน่อยเฮ ขอเฮอีกรอบหนึ่งนะครับ
โอเคอีกหนึ่งมาอีกทีหนึ่งดีใจมาโอเค โอเคหนึ่งสองเฮ
หนึ่งสองสามเฮหน่อยครับเฮหน่อยเฮ โอเค
โอเคเดี๋ยวเราจะเรียกทุกคนมาเป่าเค้กแล้วนะคะเทียนอยู่ไหนอะเทียนเทียนเทียน อย่าอย่าอย่าละค่ะใจเย็นๆละค่ะใจเย็นๆได้ได้หนูจองกันนะนะ เดี๋ยวแม่ขออนุญาตเอาเทียนมาปักก่อนนะคะใครหยิบเทียนใครหยิบเทียนหน่อยใครหยิบเทียนให้หน่อย หยิบเทียนใครหยิบเทียนหยิบเทียนเทียนอยู่ตรงไหนเทียน เทียน อยู่ตรงนี้ หยิบไปอ่ะไม่รู้ปักปักไปเลยปักไปเลย
ไม่หมดหรอก ก็ใช่ไง
โอเคเดี๋ยวแม่จะตามเพื่อนๆหนูเข้ามานะคะ
โฟก โฟก โฟก
ขออนุญาต
โฟก
ฮะ ขอเรียนเชิญนะคะทุกท่านนะคะ
แฮ่ แฮ่
เออว่ะ
อ่ะเพราะว่าเราไลฟ์กันประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวไปดูต่อในคลิป ที่จะลงวันศุกร์ นะแม่โอเค บ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบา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 ย ไปแล้วครับทุกคนไปแล้วครับเจอกันครับบ๊ายบาย